สวัสดีครับ
นาย
จ้า
อนุชาครับ
อาจารย์
อยากลืมอยู่เลย
อ่า สารวัตรอ้นก็ได้ <laughs> ง่ายๆเออ
อันนี้ท่านเลขาครับเลขาสมาคม
เลขาสมาคม แล้วก็
ประ
ประธานศูนย์โคกสว่าง
สว่างครับสว่างนะศูนย์กู้ภัยจุดสัตว์ศูนย์ประสานงาน มีใครอีก
ท่านมองมองนี่คือเป็นไม้สครับ
อันนี้สมาชิกครับลูกหลานบ้านนางาม
ห้องใต้ดิน
ตำบลบ้าน
เออ
โอ้
ห้องใต้ดิน
อันนี้เป็น
คุณหมอครับ
คุณหมอมาจาก
กู้ภัยนี่นะครับ
ประจำสมาคมเลย
ครับกำลังเรียน
ว่าที่คุณหมอ
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลองนั่งเลยไหม เอาเข็นเนาะ
ขึ้นนั่งรถเข็นแล้วก็ถ่าย
เออลองเออลองถ่ายเออ
ก็เดิมเลย
บ่ได้ต้องประเดิมว่ามันใช้ได้บ่ได้ ถ้าบ่ได้สิเปลี่ยนใหม่มา เอาแบบรีโมทบัดนี้
อ่า
อืม เออเฮ็ดได้มีคนอุ้มบ่
ได้อ่านครับน้
ยังไม่ได้อาบน้ำ
บ่เป็นอย่างค่ะมามามาพี่เลี้ยงเออ
น้ำท่าแล้วแล้วกันว่า
เออพี่เลี้ยงไหมยกขึ้นเลยอืม
ำหา
เออ
เฮ้ย
อ่าผม
เลื่อนมาทางนี้
โทษครับโทษครับจะเป็นเอ้ยมันบอก
เป็นแม่แม่
แม่บ่
โทษครับ
หามหามบ่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้มบ่แม่นหาม
หาม
เอาเลยเอาเลยคนละข้างมาก็จะจับ
จับแขนจับแขน
เอออะไรโอ้ผู้ใหญ่ป้ายแดงเฮา
สู้แล้วแหละ
ได้สู้ให้สู้แน่นอนเดียว
ปกติ
เออ
บอก
เออเดี๋ยว ผมก็ได้สู้เลยนะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ครับผมวันนี้
ลองลองเขียนดู
เออมันน้อย
อ่ะอ่ะ
อืมมันพังตัวเก่า
อันเก่า
อ๋ออันนี้ตัวทำงานเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้ยนั่งนั่งกินข้าวกินนั่งอยู่แล้วเล่นกับหมูเลย
ไว้เห็ดนะนี่
นี่เป็นเป็น เกิดอุบัติเหตุครับ
แต่เกิดบ่ครับ
เป็นมาแต่เกิด
โอ้ครับ
พอดีเนาะ
ยกยกล้อ
ตัวนั้นมันน้อย
ขนาดรถเก๋งกับว่าตกจนหัวเตก
คันเก่าอยู่นะครับคันเก่า
คันเก่าเอาให้ยายบ้านนางงามโผน้ำไผ่พุทธกี้นะยายที่ขาพุทธเมียทำไมยายอ้วนเออ
โอ้
อันนั้นมันมันนั่งบ่ได้แล้วมันแคบนี่เรา
อืม
ไปหันไปนี่รถเอาให้แล้วตัวนั้นน่ะน้องซื้อมาให้
อืม
ใส่ตัวไหน
ตัวทางใน
แค่ซื้อมาให้ได้ห้าพันมาหักน้อย
อืม
ซื้อมาแต่ภูเก็ตมาขอมาได้จากเพื่อนก็เลยซื้อ
ครับ ได้ไหมตัวนั้น
เป็นลายใหม่เพื่อขอขอเมื่อวานเนาะเมื่อวันก่อน
แคบมันแบบนั้นมันน้อย
อืม
ซื้อน้องซื้อมาน้องทำ งามอยู่พุ่นเลยซื้อมาให้
ก็ได้ใส่คือกัน
ได้ใช้อยู่
ก็ได้ตัวนี้เหรอครับงานมานี่
เออตัวนี้มันใหญ่
วันนี้เพิ่นว่ามันแคบก็เลย
มันเก็บ
ประสานงาน
มันมันพอดีมันอยากตกนะ
มันอยากตกมัน
โต
ประสานงานกันจะพักหารถเข็นแน่
มันมันสิอยู่อยู่มันก็พัง
มันน้อย
ตกอันนี้เลยหัวแตกเลยนะ
เออเพราะว่ามันขาดแล้วเนาะตัวเก่าก็เลยเนาะเออ
อ่ะเดี๋ยวเราจอดตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปเนาะ
ครับ
เออเอาออกตัวนี้มันมีคนอยู่กับไป
ตรงนี้เนาะทางกันนันเนาะเอาตรงไหนดีครับทางกันนันครับ
ทางน้อง
ด้านหน้าโอเค
ยังไม่ได้ถ่ายคนงามเลยเฮ้ยนี่คนรออันนี้
อ๋อตรงนี้เลยมาขอไปเลยครับลุงพลครับมา
ครับ
มา